น้องอุ๋งอิ๋งทำ เอฟ ซี แฟนคลับน้ำตาแตกน้ำตาท่วมจออีกแล้วค่ะพี่น้องขาแป๊บหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องขาขออนุญาตซับน้ำตาจักแป๊บหนึ่งนะคะ สาวไอเองนะคะก็ได้เห็นเทปบันทึกภาพเทปนี้แล้ว หลังจากที่น้องอุ๋งอิ๋งไปร่วมรายการดังรายการนี้นะคะทำ เอฟ ซี แฟนคลับน้ำตาแตกน้ำตาท่วมจอด้วยความปลื้มปิติกับเด็กน้อยคนนี้ค่ะพี่น้องคะอ่ะก่อนสิไปหนามาหลังก็ขออนุญาตกราบสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับมิตรรักแฟนหมอลำนะคะ มือนี้ก็มาพบพ่อสาวไอคนเดิมแล้วก็เช่นเดิม ขออนุญาตกราบสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ หลังจากที่น้องนะคะ ไปร่วมรายการดังอย่างซุปเปอร์เทนจิ๋วนะคะทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยน้ำตาแตกน้ำตาท่วมจอกันอีกรอบแล้วค่ะพี่น้องคะอ่าสาวไอนะคะ ขออนุญาตเล่าไปก่อนหน้านี้เนาะเพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งเองเนี่ยก็เคยไปเป็นนะคะไอดอลศิลปินในดวงใจนะคะ ให้กับน้องโซเฟีย ซึ่งก่อนหน้านี้น้องโซเฟียเนี่ยได้ไปออกรายการซูเปอร์เทนจิ๋วเช่นเดียวกัน และน้องเองก็ได้แจ้งประสงค์กับทางรายการ แล้วก็บอกรายการเลยว่าน้องเนี่ยมีไอดอลในดวงใจนะคะ นั่นก็คือพี่อุ๋งอิ๋ง น้องอยากจะเป็นหมอลำ อยากจะมีชื่อเสียง อยากจะโด่งดังเหมือนพี่อุ๋งอิ๋ง และวันนั้นนะคะ น้องโซเฟียเนี่ยก็ได้ขับร้องเพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน ซึ่งเป็นบทเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ทางรายการเนี่ยก็ได้แอบเซอร์ไพรส์นะคะ น้องโซเฟียด้วยการนะคะพาน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยแหละไปเซอร์ไพรส์น้องโซเฟียกลางรายการเลยค่ะพี่น้องทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับที่ได้รับชมรวมไปถึงน้องโซเฟีย น้ำตาแตกน้ำตาท่วมจอกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะรักแล้วก็ชื่นชมพี่คนนี้ปลื้มปิติในพี่คนนี้ค่ะพี่น้องทำเอาเทปบันทึกภาพ เทปเทปนี้นะคะพี่น้องค่ะหลังจากที่เพื่อนได้ปล่อยในช่อง YouTube เนี่ยก็มีคนเข้าไปดูเนี่ยมากกว่า ห้า ล้านวิวกันแล้วค่ะพี่น้องคะเรียกได้ว่าซาบซึ้งปลื้มปิตินะคะ แล้วกระแสคลิปคลิปนี้นะคะ คิดเบื้องว่าสื่อข่าวยักษ์ใหญ่สื่อดังของประเทศไทยอย่างไทยรัฐเนี่ยยังได้หยิบยกเรื่องราวนี้นะคะ มาพูดมาสานต่อบอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยแหละค่ะคือหมอลำไอดอลหมอลำฟีเวอร์ที่เป็นคนปลุกกระแสทำให้หมอลำไม่มีวันตาย และทำให้หมอลำมีชีวิตอีกครั้ง และไม่นานมานี้ล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้ค่ะพี่น้องคะรายการซุปเปอร์เทนจิ๋วนะคะ เทปนี้ก็เป็นน้องแก้มเนาะน้องแก้มเนี่ยก็ได้บอกว่านะคะมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลเป็นแรงบันดาลใจนะคะเป็น เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งคนหนึ่งอยากจะเป็นเหมือนน้องอุ๋งอิ๋งเพราะว่าเห็นพี่อุ๋งอิ๋งเนี่ย เป็นเด็กที่กตัญญู เป็นบุคคลกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่นะคะ สร้างบ้าน ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อครอบครัว และก็ตั้งใจทำมาหากินตั้งแต่เด็กนะคะ นั่นล่ะค่ะพี่น้องคะน้องก็ได้บอกว่าน้องเนี่ยปลื้มพี่อุ๋งอิ๋งมากรักนะคะ เป็น เอฟ ซี ของพี่อุ๋งอิ๋งและมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลเนาะ ทางรายการนะคะ พิธีกรก็บอกว่าวันนี้นะคะ คงพาพี่อุ๋งอิ๋งมาด้วยไม่ได้หรอกนะคะ ทางทางรายการนี่ก็แกล้งน้อง บอกน้องว่าน้องแก้มวันนี้นะคะ พี่อุ๋งอิ๋งคงไม่ได้มาร่วมหรอกนะ คงไม่มีเซอร์ไพรส์พี่อุ๋งอิ๋งหรอก เพราะว่าทางรายการเนี่ยโทรไปหาพี่อุ๋งอิ๋งแล้ว พี่อุ๋งอิ๋งติดนะคะ ติดคิวติดงานนะคะ น้องแก้มก็บอกโอเคไม่เป็นไร แต่ครั้งหนึ่งเนี่ยเกือบเกือบเคยเจอพี่อุ๋งอิ๋งมาแล้วนะคะ อยากจะเจอพี่อุ๋งอิ๋งอยู่เหมือนกัน และนะคะน้องก็ได้ร้องเพลงเนาะ น้ำตาอีหลาน้อยนะคะ น้ำตาอีหลาน้อย เพลงของพี่อุ๋งอิ๋งเช่นเดียวกัน ขณะที่น้องแก้มกำลังขับร้องเพลงนะคะ ทางรายการเนี่ยก็ทำนะคะ เป็นแบบว่าคัดของมีปัญหา แล้วก็ได้เซอร์ไพรส์พี่อุ๋งอิ๋งเช่นเดิมนะคะ อุ๋งอิ๋งคนเดิมของเฮานี่ล่ะ ทำเอาน้องแก้มนะคะ น้ำตาแตกเลยค่ะพี่น้องคะ รู้สึกว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจภาพภาพหนึ่ง เด็กน้อยคนหนึ่งนะคะ ที่ได้เจอไอดอลของเขา เพราะไอดอลคนนี้เป็นแรงบันดาลใจ เป็นแรงขับเคลื่อนนะคะ น้องแก้ม น้องแก้มคนนี้นะคะ พี่น้องคะ รู้ไหมว่าน้องร้องเพลงตามตลาดสดนะคะ ร้องเพลงเปิดหมวกร้องเพลงนะพี่น้องคะ หารายได้เลี้ยงครอบครัวช่วยคุณพ่อคุณแม่ และก็เป็นเด็กกตัญญูอีกคนนึงเหมือนกันนะคะ แล้วพอได้เจอพี่อุ๋งอิ๋งนะน้องนะ น้ำตาแตกน้ำตาท่วมจอค่ะพี่น้องคะ พี่อุ๋งอิ๋งหลังจากที่ได้เจอน้องเนาะเพิ่นก็อวยพรให้น้อง ขอให้น้องนะคะ ประสบผลสำเร็จ ถึงแม้วันนี้ยังไม่ประสบผลสำเร็จ เชื่อว่าอนาคตน้องแก้มนะคะ ทำตัวแบบนี้เป็นเด็กที่น่ารักแบบนี้นะคะ และก็ยึดมั่นในความฝันแบบนี้ เชื่อว่าน้องนะคะ น้องแก้มจะตามรอยพี่อุ๋งอิ๋งได้อย่างแน่นอน นี่แหละค่ะพี่น้องขาตอนนี้นะคะ น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นทั้งไอดอลเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กหลายๆคนนะคะ แล้วนะคะน้องเนี่ยยังอวยพรให้กับนะคะ เอฟ ซี ของเขา บอกว่าเป็นกำลังใจให้สักวันหนึ่ง เอฟ ซี ของน้องเนี่ยจะเติบโตนะคะ เป็นนะคะบุคคลที่มีคุณภาพ เป็นเด็กที่มีคุณภาพ เป็นเด็กที่ดีต่อสังคมเนาะ เชื่อว่าเด็กทุกคนที่มีความฝันและทำตามความฝัน เราจะเจอความฝันในสักวันหนึ่ง ตบมือให้น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ และน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้มอบตุ๊กตานะคะ มอบให้กับน้องแก้ม เป็นของขวัญเพื่อให้น้องแก้มเก็บนะคะ ภาพประทับใจวันวันนี้ไว้ น้องแก้มบอกว่าอยากเฮ็ดหยังอยากถ่ายรูปกับพี่อุ๋งอิ๋งค่ะ และน้องแก้มก็ได้กอดแล้วก็ได้ถ่ายรูปกับศิลปินในดวงใจเขาไปแล้วในวันนั้นนะคะ พี่น้องคะ นี่แหละค่ะขนาดนะคะพี่น้องคะรายการดังอย่างซูเปอร์เทนเนี่ยก็ได้ชมน้องนะว่านี่คือซูเปอร์สตาร์ครูเงาะเองก็ได้พูดกลางรายการเลยค่ะพี่น้องค่ะว่านี่คือซูเปอร์สตาร์ชื่อดังนะคะของเมืองไทยคนหนึ่งเลย ตอนนี้เป็นกระแสแล้วก็เป็นหมอลำที่มีชื่อเสียง เป็นนี่แหละค่ะไอดอลเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กหลายๆคนนะคะ ความฝันของเด็กหลายๆคนอยากจะเป็นเหมือนน้องอุ๋งอิ๋ง เพราะอะไรรู้ไหมน้องแก้มบอกว่าพี่อุ๋งอิ๋งเป็นเด็กกตัญญูนี่แหละค่ะ หลายๆคนมองตรงนี้ว่าน้องนะคะ เป็นเด็กกตัญญูทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนหลงรักน้อง บางคนบอกว่าไม่มีเหตุผลเลย ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ทราบเหมือนกัน อยู่ดีๆก็รักน้องหาเหตุผลไม่ได้ บางคนก็บอกว่าเหตุผลเนาะ น้องน่ารักนะคะ น้องเป็นเด็กบ้านๆ น้องเป็นเด็กกตัญญู เหตุผลก็คือเสียงของน้องหลงรักในน้องตรงตรงนี้ และนี่แหละค่ะน้องอุ๋งอิ๋งก็เป็นไอดอลนะคะ เป็นแรงบันดาลใจ เป็นกำลังใจให้กับนะคะ เด็กรุ่นใหม่หลายๆคนที่มีน้องเป็นไอดอลและริเริ่มอยากจะเริ่มต้นความฝัน อยากจะสานต่อความฝัน จากต้นกล้าเล็กๆ อาจจะเติบโตเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ ออกดอกออกผลในอนาคตเพื่อให้นะคะ เป็นผลประโยชน์ให้กับสังคมนะคะ แล้วก็คนรอบข้างต่อไปนะคะ ตบมือให้น้องอุ๋งอิ๋งอีกครั้งค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ได้เป็นแค่ไอดอลหมอลำแล้วนะคะ เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้เด็กหลายๆคนนะคะ นี่แหละค่ะ ทำไมถึงรักน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ สาวไอก็ขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋งนะ ที่เป็นกำลังใจนะคะ เป็นไอดอลให้กับเด็กหลายๆคน บุคคลหลายๆคนนะคะ ที่มีน้องเป็นแรงบันดาลใจเนาะ อ่ะ สาวไอก็ขอจบเรื่องราวดีๆนะคะ น้ำตาท่วมจอนะคะ ขออนุญาตเช็ดน้ำตาอีกสักรอบหนึ่งละกันนะคะ พี่น้อง เมื่อคืนดูไปร้องไห้ไปนะคะ พี่น้อง อย่าลืมเด้อ ผู้ใดยังบ่ได้รับชมรับฟังนะคะ ก็สามารถไปรับชมรับฟังตอนอีหลาน้อยช็อกเซอร์ไพรส์น้ำตาท่วมจอรายการซุปเปอร์เทนจิ๋วช่อง YouTube Official ค่ะพี่น้องคะ เมื่อนี้สาวไอก็ขอกราบสวัสดีพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องคะ